เพื่อนหลายคนหยุดในวันสงกรานต์นะครับ เรามาทาสีกันดีกว่านะแบบธรรมดามากมันเป็นไม้จริงนะครับ มันดูเก่ามันดูแบบธรรมดามากๆเลยเฮ้ยเราอยากทาให้มันดูสวยขึ้นอะไรขึ้น มันจะเป็นแบบ เหนียวเหนียวอ่ะนะครับ เหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ สวัสดีครับผมนะครับ ก็กลับมาพบกับช่างเสืออีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับเลิกงามยามดีมากๆนะครับ ในช่วงที่เพื่อนๆหลายคนหยุดในวันสงกรานต์นะครับ เรามาทาสีกันดีกว่านะครับ ซึ่งวันนี้ครับ ช่างเสือจะมาสอนทาสีในส่วนของ งานไม้นะครับ ไม้จริงอันนี้ก็เป็น ไม้ของคุณแม่นะครับขโมยมาทาให้มันดูใหม่นะครับ ซึ่งเห็นว่านะครับตอนนี้ไม้มันดูเก่ามันดูแบบธรรมดามากมันเป็นไม้จริงนะครับ มันดูเก่ามันดูแบบธรรมดามากๆเลยเฮ้ยเราอยากทาให้มันดูสวยขึ้นอะไรขึ้นนะครับ เราจะใช้ต้องใช้สีอะไรนะครับ ซึ่งสีนะครับที่หลายๆคนเขานิยมใช้กันก็คือสีแลคเกอร์นะครับ สีแลคเกอร์เป็นไง มาดูใกล้ๆกันดีกว่าอ่านี่ดูใกล้ๆครับ อันนี้ดีช่างเสือแบ่งมานะครับ เห็นไหมครับ มันจะเหมือนกับถ้าเราเทออกมาเนี่ยนะครับ มันจะเหมือนกับ น้ำผึ้งเลยนะครับ เหนียวมันน้ำผึ้งเลยเหนียวหนึบหนับเหนียวมากๆเลยนะครับ ถ้าเราอยู่ดีเนี่ยเราเอาไปทาเลยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นยังไงนะช่างเสือก็ไม่เคยทาเหมือนกันลองดูนะครับ มันจะเป็นแบบ เหนียวเหนียวอ่ะนะครับ เหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ ดูแล้วไม่ work นะครับ แสดงว่ามันต้องมีอะไรผสมนะครับ เพื่อทำให้มันเหลวขึ้นนะครับ ซึ่งการผสมคือตัวนี้ ทินเนอร์ สาม เอ นะครับ ผสมไปเลยนะครับ นะครับ นะครับ ผสมเสร็จนะครับ อือฮึ เอาให้มันนั่นนะครับ เอาให้มันเหลวหน่อย นี่มันหนืดอยู่นะครับเดี๋ยวอีกนิดนึง นะครับแต่ว่าเนื้อสีโหยี่ห้อนี้เหนียวมาก นะครับ นะครับ อือฮึ อือฮึแลคเกอร์นะครับ แลคเกอร์นะครับไอ เวลาเขาผสมตัวทำละลายนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาใช้เป็นทินเนอร์ สาม เอ นะครับ เพราะว่ามันจะ ละลายได้ดีนะแล้วก็จะแห้งไวนะครับ ซึ่งแลคเกอร์ถ้าเราคุยกันพูดถึงเนี่ย ที่เราเข้าใจเนี่ยมันต้องเงาเนาะแล้วต้องแห้งไวนะครับ เดี๋ยวลองทาบนไม้จริงเลยนะครับ ขั้นตอนการทาไม้นะทำยังไงนะครับ แล้วก็ ใช้กระดาษทรายขัดก่อนนะครับ ขัดให้มันแบบเปิดผิวก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมา เช็ดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ทาแลคเกอร์ไปเลยนะครับ นะครับทาแบบ ชิวๆเลยนะนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นแลคเกอร์แบบเงาแลคเกอร์จะมีแบบเงาแบบด้านนะครับ ใครจะได้กึ่งเงาทำไง ทำไงครับ เอาด้านกับเงาผสมกันนะครับ อย่างหนึ่งนะครับ หาไปครับจากไม้ธรรมดาครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวต้อง อือฮึ การทาแลคเกอร์นะครับ จริงๆอ่ะเราทาสักสองรอบ ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ขอแค่ให้มันขึ้นฟิล์มเงาเต็มที่ นะครับ อืมแลคเกอร์ต้องผสมแบบทินเนอร์เยอะๆหน่อยนะครับ นี่ทินเนอร์อาจจะน้อยไปหน่อยครับ มันไม่ค่อยเหลวเลย นะครับ อ่าพอทาปุ๊บมันลื่นแปรงเนี่ยโหจะทาง่ายเลย เดี๋ยวคุณแม่กลับมาตกใจนะเฮ้ยเก้าอี้หายไปไหนมันใหม่ขึ้น นะครับ เอ่อแลคเกอร์นะครับ สามารถนำไปทาได้กับวัสดุหลายอย่างนะครับ งานไม้นะครับ ไม้จริงไม้ไม่จริงนะครับ ถ้าเราดูแบบมันทาแล้วมันทำให้มันดูใหม่ขึ้นนะครับ ดูมีมีชีวิตชีวามากขึ้น ถามว่าตอนนี้รู้สึกยังไงนะครับ ร้อนมาก นะครับ ทำไมอากาศบ้านเรามันขึ้นมันร้อนจังเลยช่วงนี้ ระหว่างที่เพื่อนๆฟังนะครับ อาจจะแบบได้ยินเสียงดนตรีนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นแบบเปิดอินโทรนะครับ เป็นงานแถวบ้านนะครับที่เขาจัดงานนะฮะ นะครับ เอาทาให้มันขึ้นสีทำงานทั้งหมดนะครับ ถ้าเราทาไปแล้วช่วงแรกครับ บางทีไม้เนี่ยถ้ามันเก่าจัดๆนะครับ มันจะดูดสี นะครับ ดูดสีเข้าไปเลย เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทาแบบ อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือทาไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เราจะทำอย่างเงี้ยนะครับ รอให้มันแห้งก่อนนะครับ แล้วก็ทาอีกรอบหนึ่งโดยทิ้งระยะเวลาการแห้งเนี่ยประมาณสักยี่สิบนาทีเราเข้ามาทาเพิ่มนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเรารอรอแห้งก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับ นี่ก็ผ่านไปแล้วประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ ถ้าเราเอานิ้วแตะนะครับ นิ้วแตะที่ไม้นะครับ มันก็จะแบบไม่ติดมือแล้วนะครับ แล้วก็ฟิล์มสีเนี่ย ถามว่ามันขึ้นเต็มร้อยหรือยัง ก็ยังขึ้นไม่เต็มร้อยนะครับ ยังมีแบบ กระดำกระด่างบ้างนะครับ เราเลยต้องมาทาสีรอบที่สองกันนะครับ ตัวแลคเกอร์นะครับ ตัวแลคเกอร์ตัวนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะ หนืดไว เพราะว่าเราผสมทินเนอร์ สาม เอ นะครับ มันก็จะระเหยไวหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการเติมทินเนอร์ สาม เอ เนี่ย บ่อยๆหน่อยนะครับ เนาะ โอเค นี่จะทารอบสองแล้วนะครับ อ่า อันนี้ดูแบบมีเนื้อมีหนังขึ้นเยอะเลยนะครับ ช่างเสือมองว่าไอ้แลคเกอร์ตัวนี้นะครับเคล็ดลับเลยนะ อยู่ที่การผสมทินเนอร์ สาม เอ นะครับ ให้มันเหลวหน่อยนะครับเพราะถ้ามันเหลวปุ๊บเนี่ยมันจะกลิ้งง่ายขึ้นเยอะเลยไม่ใช่กลิ้ง ใช้แปรงทาอย่างง่ายขึ้นมากนะครับ นะครับ มันก็จะเริ่มอิ่มแล้วไม้จะเริ่มอิ่ม นะครับจะขึ้นเงาแล้ว นะครับ ทำเลยนะครับ แลคเกอร์มันมีทั้งทาแบบภายในกับภายนอกนะครับเราควรที่จะต้องดูว่าไอ้ไม้ของเราเนี่ยมันอยู่ภายในหรือภายนอกนะครับแล้วเลือกใช้ให้มันถูกต้อง หรือถ้าให้ชัวร์ก็ซื้อแบบภายนอกมาเลยนะครับใช้ได้ทั้ง ภายในภายนอกนะครับนี่ก็เรียบร้อยแล้ว เสือมองว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับ ขึ้นฟิล์มสีแล้วเงาแล้วนะครับ เป็นไงดูใหม่เลยนะครับเดี๋ยวรอให้มันแห้งไปก่อนนะครับเนาะโอเค